โอละชา ฮัลโลมาพัดไม่เซซาโอละเฮโอละชา นานๆได้มาทีโอ้ยนานๆได้มาทีเสียงเขาเพราะดีเพราะเขามีรมนาเทพา ฮัลโลมาพัดไม่เซโอละเฮโอละชา ฮัลโลมาพัดไม่เซซาโอละเฮโอละชานานๆได้มาทีโอ้ยนานๆได้มาที ถ้ารักโนรีปรบมือสักทีให้โนรา และสวัสดีพี่น้องและที่มามองคืนนี้นี่สองบ่าวชาตรีคืนนี้จะวันทานี่และก้าวเพชรศิลป์อยู่ที่ถิ่นพัทลุงคืนนี้หมายมุงพวกเราได้เข้ามานี่ลูกเหวงเทงตุง จำไว้ให้ดีด้วยว่าแหวนแขนสวยวันนี้จะอวยวันทาแล้วมากันพร้อมสับของวงสมพงษ์น้อยดาวรุ่งคืนนี้หมายมุงดาวรุ่งได้เข้ามา และขอให้เจ้านาคมีสุขภาพแข็งแรง มีเรี่ยวมีแรงและมีเงินมีตราทั้งคุณพ่อคณิต
อ่า ครับพอกันนี่
และทั้งคุณแม่สวลักษณ์
ร่วมมาถึง
สองท่านนี้เป็นเสาหลักในการรับมโนราและทั้งพ่อแม่ที่นั่งและท่านผู้ฟังทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายและที่ได้เข้ามาขอให้โชคดีขอให้มีความสุขขอให้โชคดีขอให้มีความสุขและปลอดภัยไกลทุกข์และไปทุกเวลาเทพา
ลมพัดไปเทโอละเอโอละจาเวเว
ไปเทโอละเฮโอละชา
ดาดาไหนมาตีเวเวดาดาไหนมาตีเสียง
ไอ้ยา
เป็นไล่ทิ้งโนรานี้
โอ้ใจได้ไหมแม่ตบมือแล้วนะตีแล้วนะ
ขอบคุณหนังแข้งจากน้องเบาด้วยนะครับ
แหมเอ้ยบริการเต็มตี
ก็
ไม่อดนี่
บริการเต็มที่ด้วยก็บนรามาตึงก็ยกกับข้าวมาเต็มลังโรง
โอ้เต็มจุ่มมัดแล้วตอนนี้กับข้าวนะแม่นะ
โนราบาเลยหลักเก่งเจ้าอัน
มันไม่ใช่หลักเกณฑ์ชาวงานบอกว่าให้แล้วเดี๋ยวใจไม่ตันได้กินข้าวที่พี่เศร้าว่าบอกน้องโบกมาเลยตัวเดียวใจพอรำโนราเซ็ตกินไรกินไร
ใช่
บอกว่าพี่เออกินเปลือนี่เต่านี่ก็เต็มโรงกินไม่หมดเลย
และขึ้นกับแกงงัวมาทีนี้แกงงัวลาไปเด้อ
เออร้อยเกียงหมอโม
ไม่ความมาอันน้อยแกงงัวนี่อันใหญ่พี่
โอ้จัดเจนไม่ใช่งานธรรมดา
มัน
นี่งานอัยการ มันตัวร่างจากนี้จะเป็นผู้รักษา รับโนราลาวนะอย่ารับโนราเอ้ยรับโนราต้องพงลาวเหมือนเดิมนะแต่ว่าให้ดูกาเป็นลูกเบ้งมาลาวเหมือนเดิมนะพี่เศร้านะ
ไม่ความหมดแต่นานนี้ไปเออ
ใช่อ่ะ
ให้เจ้าป่าก็มีจงมีลาภ มีเงินมีทอง
แม่รู้
เนี่ย
ทำงานนี่ไม่ต้องห่วง
ใช่อ่ะ
แม่รู้เบียร์ปาก
มัน
อู้เป็นผู้ปากได้แล้วเคยจนกับคุณมา ไม่ต้องห่วงจ้ะ
ไม่จนอยู่แล้วรับรอง
ก็ไต่เตามันก็จะมาจากฐานายเป็นผู้ปากซ่า ปีท่านกับปีฐานาย
ครับ
น้องนี่น้องนี่น้องนี่
เป็นฐานายกัน
เป็นตุ๊ด
ตายโยเป็นตุ๊ดกับคนหน้าเวที
โอ้ไม่เราเมื่อเนื้อเพื่อนล่ะ
นู่นได้ยินไหมรู้ไหมเจ้า
แม่คุณแม่ได้ยินไหมก็รับ
ให้ยินนะ
ลายน่ารัก
ก็ว่าคนแก่ๆไปเว้ยเออ
เดี๋ยวเจ๊
ตัวรู้ไหมคนแก่ทั้งที่ตรงไหนว่าแก่ไม่แก่
สังเกตตรงไหน
แต่ว่าคนยิงอะไรที่อู้
เล่แต่อู้โอ้อู้ย่านเหรอ
แต่ว่าคนยิงสังเกตไงว่าแก่ไม่แก่เลยที่อู้
โอ้แสดงว่าอู้ย่านคนอู้ย่านอายุหมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ซอยลาวอ่ะ
แต่อู้ยินแก่
ตาอู้ยีนแก อู้ยี อ๋อ
แต่ว่าคนชายสังเกตที่ตายดอน
ไอ้ยัง ตั้งเกตายโดนตาเดือมตายโดนเดือมดำดำมันแสดงว่าแกแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วมันซื้อลาวล่ะก้าว
แต่ตายดอนย้อนแก
ตายโดนย่อ ไม่ใจนะ ก้าวเอ้ยอย่าว่าเดี๋ยวก็อีว่าตาลึงตึงตัง
ครับ
อีเลยอายุในเลจากกันเหี่ยวก้าวนะ
มันเรือ
เลจากกันเหี่ยวใช่ไหมแม่ใช่ไหมพ่อ
ตัวเยียวเรือ
ก็เลจากกันเหี่ยว
แลกเรือในการเยียว
แม่เอ้ยตาเด็กประมาณไม่เกิน15 ปีดียืนตุ้งนี้เหี่ยวตึงลำโพงนู่น
อ๋ออันเยียวเกลือเยียวเกลือ
แต่ว่าพอ20เลือกขึ้นมาแล้วถึง30ยืนตุ้งนี้เหี่ยวอยู่ตุ้งนั่น พอเริ่ม50เลือกยืนตุ้งนี้เหี่ยวอยู่ตุ้งนี้ พอเริ่ม60เลือกแกจะยืนตรงนั้นเหี่ยวอยู่ตรงนี้
ใจเย็นตรงเนี้ย
แกก็เร็วเลย แต่ถ้าว่าอายุ90 ปียืนตรงนี้
แต่ถึงอย่างนะ
เหี่ยวอยู่เดี่ยวโป่งเลย
บายอนะครับมาแล้วถึงแล้วก็กราบเคารพสวัสดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อพี่น้องให้การเคารพนับถือ
ครับ
นะครับกราบบูชาอาปทานในวัดจันทร์
ครับผม
อาปทานวัดดอนโรปทานจังปทานสุขปทานใจไม่มั้ง มันเลยนะ
ตุกวงเล็กนะที่พี่น้องนับถือที่เจ้าภาพนับถือ
ครับ ตุกตรงงาม นะครับ นั่นแหละได้ในการหันมากราบทางคณะเจ้าภาพขอบคุณนำใจ
อันแน่
นะครับที่ว่าอาจารย์ได้สนใจกับพระเจ้าคณะพระราชสมพงษ์น้อย จังหวะแกขับรถผ่านไปตำตุราที่แถวสะดอ
แม่เล่แต่ตักทิศมันตักทิศเก่า
ตึงนี่แกบ้านโนราพงษ์มันอยู่ที่ต้นเย้ยเดปตาลุงตาแข้งตึงนี่เขียนตายแล้วบ้านโนราสมพงษ์น้อยดาวรุ่ง ตึงนี่พอแกหันไปเห็นมันแกบ่นว่าให้ลูกสอบ
อายการได้แกบนเลยปากแกบนเล่นี่แต่แล้วได้จริงเราแต่แกเป็นคนจัดเจนเข้าใจไหม
อัยการได้ แกบ่น <laughs> อ๋อ ก็ว่าก้าวมาก้าวพลูก้าวนั่งลุงก้าวโนรานี่รักที่เรียนเราเอง
อ๋อเนี่ยคนจัดเจนเข้าใจแบบบนปุ๊บ
รับปั๊บ
รับปั๊บพอรับปั๊บแกบนปุ๊บ
แกบนปุ๊บแกบนปุ๊บเซ็ต
จ่ายเบียร์ขาดานปั๊บ
<laughs> ก็ใจแล้วก็ใจรัวคนผิดแล้ว
ออกมาไม่รู้เลยไอ้ยุ่น
ใช่
รักเต่ารักดีเต่าดีกันเลยนะก้องใจเต่าก้องใจ
ปันเรือ
ขาดานออกกลอม
<laughs> นะครับขอบคุณพ่อคณิตขอบคุณแม่สวรักษ์และก็รวมไปถึงคุณปี
ครับ ตุกคน
เจอได้หรือลูกทวัดได้ไหม ทวัดได้ไหม
ปีมา
เจ้านากันเจ้านา
เจ้านะปี
ปีอาม
เนี่ย เดี๋ยวปีป่าเพลินกันเดี๋ยวปีป่าเพลิน
ปีป่าเพลินนะครับขอบคุณมาขอบคุณมีอย่างสูงขอบคุณเจ้านาขอบคุณแม่นา
อย่าเข้าพูดแม่นะตัวไหนใจ
ใช่
แล้วไม่มามือยาวยิบลงเก้ามือตัวเดียว
แต่ถ้าไม่แม่นาคเลยนะมันโนราเหวง
เขาแรงว่าแม่เจ้านาคไม่ใช่แม่นาค ไอ้ยาคนลูกคนพองเดี๋ยวไล่คนโอ้ไล่คนตีว่ามาช่วยมาดูแลหลังเวทีนะครับแล้วก็ขอบคุณอาหารการกินกลับเปียมั้ง
นะครับ ครับ รู้ได้อย่างวันเร็ว มาแล้วแก้วตา
แล้วแก้ว โอ้ขอบคุณครับ
สัญญาให้ไว้
ขอบคุณครับพี่หลวง
ยังอยากขอบคุณมากเลยนะ
บุญนี้บาปนำ ให้ เจอน้องคราน ใส่เสื้อเขียวแกเดินเลี้ยวไม่ตามพูดพลางหัวเราะพลาง ส่งตังมาให้20ให้ทุกกระปาบแข็งแรงนะพี่นะ มีความสุขความเจริญ
เห็นไหมเก็บยกโนรา
มาไม่โป้
ส่งเบียร์โนรารางวัลคนละ20 บาท
นั่นแน่
เลขตาย926
เลขท้ายประจำวันที่1 ธันวาคมโอ้ถึงแล้วพอเร็ว
1 มกรา
อ๋อ1 มกราคม
เอาเลยพอไม่เอาพลือหรอก
อะไรนะ
ฮะ
อ๋อพอแกตั้มแปลกๆแกว่าเอาไม้พันนี้
แต่น้ำตาก้นบอกว่าเดี๋ยวไม่บาย
ไอ้ได้บอกว่าวะ
ฮะ926คนเจอหน้าวันนั้นนะ เจอกันเอาไม่เจอเลย
การรองออก20 คูณ 20
เอาอัน
ล่าสุดจันเทียตีเดียวเขาเบอร์ออกไปได้ก็
เบอร์ออกอะไรเนี่ย
ไอ้ได้
อะไรวันนี้ ไม่เจอที่ถึงตั้งกูรู้ว่า
ฉันเจอหัวแมวเทียทีเดียวตอนนี้
ไม่ใช่เบอร์ชักนี่หรอ เอา
เอา
นะแนะนำตัวเยี่ยวกันเลย
ตาเป็ด แนะนำตัวอ๋อแนะนำตัว